สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับกับคุณครูจินในรายวิชาดนตรีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของเสียงทางด้านดนตรีนะครับ ซึ่งจะมีตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ จะมีการเปรียบเทียบกันนะครับ เรามาดูนะครับเสียงแรกนะครับที่เป็นภาษาไทยกันก่อนนะครับ คือเสียงโดนะครับ ออกเสียงว่าโดตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว C นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือเสียงเร เสียงเรตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว D นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือตัวมีนะครับ มีตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว E นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือตัวฟานะครับ ฟาตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว F นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือเสียงซอนออกได้2เสียงนะครับ คือเสียงซอนและเสียงโซนะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว G นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือตัวลานะครับ ลาตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว A นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือเสียง T นะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษคือตัว B นะครับ ตัว B มาแล้วมาแล้วนะครับ ตัว B เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงโน้ตจากเครื่องดนตรีที่ครูเป่าให้ฟังนะครับ นะครับ เมื่อกี้นะครับคุณครูสอนทั้งเรื่องของการอ่านโน้ตไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของทั้งโน้ตไทยและโน้ตสากลที่เป็นอักษรไทยและภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ทีนี้นอกจากสอนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแล้วครูก็สาธิตเรื่องของการเป่าเสียงนะครับจากเครื่องดนตรีนะครับให้นักเรียนฟังแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ กลับไปทบทวนบทเรียนที่ครูได้สอนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอนะครับ ส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะครับ คุณครูจะได้ดูผลงานของนักเรียนด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ ป้องกันการเกิดโควิดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือมาโรงเรียนนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีครับ